สวัสดีครับ Happy Warehouse นะครับหน้างานบางขุนเทียนชายทะเลนะครับซอยเทียนทะเล ยี่สิบแปด นะครับ โกดังหลังคาโค้งขนาดกว้าง ยี่สิบ ยาว ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็สูงที่หัวเสานะครับหัวเสาคือตรงนี้นะครับรวมทัดด้วย เจ็ด เมตรนะครับมูลค่างานอยู่ที่ ห้า ล้านกว่าบาทนะครับห้าล้านนิดๆนะครับในงานก็จะมีเสาเข็มไอตอก ไอ ยี่สิบสอง นะครับแล้วก็ในส่วนของงานพื้นจะเป็นคอนกรีตพื้นวางบนดินหนา สิบห้า เซนนะครับมีงานสำนักงาน สอง ชั้นขนาดกว้าง ห้า ลึก สิบ เมตรนะครับสองชั้นก็รวมเป็นร้อยตารางเมตรนะครับแล้วก็งานโครงสร้างอาคาร งานไฟฟ้าและแสงสว่างในอาคารนะครับแล้วก็งานไฟฟ้าและแสงสว่างในสำนักงานนะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับมีงานห้องน้ำแล้วก็มีงานวางถังบำบัดด้วยนะครับคือรวมทั้งหมดเลยอยู่ในงานนี้นะครับยกเว้นงานเขียนแบบงานเขียนแบบลูกค้าเป็นคนดำเนินการเองนะครับทีนี้เรามาดูว่า เราติดตั้งนะครับเริ่มต้นในการตอกเสาเข็มเราตอกเสาเข็มเมื่อประมาณ เดือนธันวานะครับแล้วก็งานพื้นเสร็จเมื่อประมาณเดือนมกรา แล้วเราได้เข้าติดตั้งเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ใช้เวลาประมาณ สิบ วัน เราก็ได้ติดตั้งโครงสร้างเสาโครงสร้างหลังคาติดตั้งแปผนังและแปหลังคานะครับ Happy Warehouse เราจะใช้การผลิตในโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขนส่งมาติดตั้งที่หน้างานนะครับรวดเร็วแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับรับประกันโครงสร้าง สิบ ปี เรามาดูในส่วนของรายละเอียดนะครับตัวเสา เสาจะเป็นเสา wide flange นะครับนี่จะไปดูเสา wide flange
อ้าวโชค โชคได้กระดาษมากเลยนี่
อ่ะอันนี้จะเป็นเสา wide flange นะครับจะเป็นเสาด้านข้างแล้วก็เสาด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการยึดตรงนี้นะครับ ยึดด้วย J-bolt อันนี้จะเป็น J-bolt นะครับยึดตัวเสาขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นพอเราติดตั้งตัวโครงสร้างเสร็จเราก็จะติดตั้งในส่วนของ โครงโครงหลังคานะครับโครงหลังคาจะเป็นเหล็กกลมดัด ด้านบนนู้นนะครับที่เป็นโค้งๆนะครับแล้วก็ตัวแปผนังเราจะเป็นแปโอเมก้านะครับ อันนี้จะเป็นแปโอเมก้าตัวนี้ สำหรับรับตัวผนังนะครับ ก็เดี๋ยว เรามาดูบรรยากาศ รวมๆนะครับของตัวอาคารคาดว่าพรุ่งนี้นะครับคือประมาณวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางช่าง หลังคาก็จะเข้ามาวัดเพื่อทำการ ดัดโค้งในในส่วนของหลังคานะครับ อันนี้เป็นส่วนของออฟฟิศข้างในนะครับ อันนี้ ออฟฟิศแล้วก็จะมีงานบันไดบันไดจะอยู่ตรงนี้นะครับขึ้นไปชั้นสอง แล้วก็ จะมีงานห้องน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของงานห้องน้ำ ห้องน้ำชั้นหนึ่ง แล้วก็จะมีการวางถังบำบัดนะครับ อันนี้ถังบำบัด วันนี้จะเป็นงานก่อ ปูนนะครับ ก่ออิฐฉาบปูนด้านนอกไอ้ รอบนอกอาคารนะครับ ประมาณ หนึ่งเมตรนะครับ ตรงนี้ งานนี้ทั้งหมดนะครับ ก่อประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ก็ ก่อแล้วเสร็จ เดี๋ยวเราก็จะมาติดในส่วนของหลังคากับผนัง นะครับ โกดังความสูงที่เจ็ดเมตรถือว่าโปร่งนะครับ แล้วก็มีความสูงที่ไม่ทำให้เกิดความร้อนนะครับ บวกกับที่นี่มันมีลม มีลมดีด้วยครับ ก็ทำให้ ไม่เกิดความร้อนในตัวอาคารนะครับ ซึ่งความร้อนมันจะเกิดได้กรณีที่ว่าอาคารมันจะมีลักษณะที่ ต่ำนะครับ หมายถึงว่าต่ำก็ประมาณสี่เมตร หรือว่าสี่เมตรห้าสิบอันเนี้ยมันจะต่ำจะเกิดความร้อนสะสมได้นะครับ ถ้าทำอาคารก็แนะนำให้อยู่ที่ประมาณหกเมตรขึ้นนะครับ อันนี้ไวมากนะครับ ประมาณสิบวันกำหนดแล้วเสร็จนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ปลายเมษายนนะครับ ปลายเมษาก็จะส่งมอบให้กับเจ้าของอาคารเลย อันนี้ก็จะเป็นประตูอีกทางหนึ่งนะครับ ประตูหลังนี้จะเป็นประตูเลื่อนนะครับ ประตูเลื่อนเมทัลชีทเนี่ยตรงนี้นะครับ กว้างสี่เมตร สูงสี่เมตร ซึ่ง ก็กว้างพอที่รถจะ ขนของได้สะดวกนะครับ ดูบรรยากาศภายนอกนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีงานคืบหน้าเพิ่มเติมจากนี้อีกนะครับ ผมก็จะมานำ เสนออีกทีนึงนะครับ วันนี้ก็จะนำเสนอประมาณนี้ก่อน แล้วก็ถ้าหากท่านใดที่สนใจต้องการสร้างโกดัง สร้างโรงงานนะครับ ติดต่อมาได้เลย ตามลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับ เรายินดีเสนอ ราคานะครับ แล้วก็ทำแบบนำเสนอในแบบสามมิติ เพื่อที่จะได้รู้ในเรื่องของรูปทรงอาคารว่าตรงตามความต้องการหรือเปล่านะครับ ก็ติดต่อได้ตามลิงก์ไลน์เลยครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดทั้งหมด เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆครับ ขอบคุณครับ